ธรรมะซ่อนอยู่ในทุกสิ่งรอบตัว โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย บางคนคิดว่าธรรมะต้องอยู่ในวัด ต้องมีคัมภีร์ ต้องสวดมนต์ หรือนั่งหลับตาเท่านั้น แต่ความเป็นจริงแล้ว ธรรมะอาจจะอยู่ใกล้มากกว่านั้นนะครับ อาจอยู่ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวัน ถ้าเราไม่มีเวลานั่งสมาธิ ไม่มีความรู้ทางธรรมมากมาย เราจะปฏิบัติธรรมได้หรือเปล่า เรามารับฟังคำตอบจากหลวงพ่อพุธฐานิโยกันครับ ในเรื่องธรรมะซ่อนอยู่ในทุกสิ่งรอบตัว ซึ่งได้นำมาจากหนังสือฐานิยปูชา 2538 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็ดี คัมภีร์พระอภิธรรมก็ดี และในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็ดี ท่านได้วางหลักแห่งการพิจารณาไว้ในรูปแบบต่างๆ ในขั้นต้น ก็สอนให้พิจารณากายคตาสติ สอนให้พิจารณาธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ สอนให้พิจารณาความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สอนให้พิจารณารูปนาม หรือมีการพิจารณา มหาสติปัฏฐานสี่ การพิจารณาอสุภกรรมฐาน เราจะยึดอะไรเป็นหลัก เราก็ยึดกายกับใจนั่นแหละเป็นหลัก เราเอาจิตนี้พิจารณาร่างกาย ตั้งแต่เบื้องบนลงมาถึงเบื้องล่าง ตั้งแต่เบื้องล่างขึ้นไปถึงเบื้องบน โดยแยกเป็นส่วนๆ ซึ่งเรียกว่ากายคตาสติ ซึ่งมีอาการ 32 พิจารณาตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง ให้พิจารณาเห็นสิ่งทั้งห้านี้ ให้เป็นของปฏิกูล น่าเกลียด โสโครก เพื่อจะเป็นอุบายให้จิตสงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ยอมรับสภาพความเป็นจริง ของสิ่งที่เป็นจริงโดยธรรมชาติ จะได้เป็นอุบายถ่ายถอดราคะ ความกำหนัดยินดี ไม่ให้เกิดขึ้นกุ้มรุมจิตใจ อีกในหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าท่านเกิดขี้เกียจ พิจารณาไปไปมามา การจะนึกไปจนครบอาการ32นั้น มันเป็นการลำบาก ท่านก็มีอุบาย วิธีปฏิบัติอีกอย่างหนึ่ง คือให้กำหนดเอาแต่อย่างเดียว เช่น ท่านจะแนะนำให้กำหนดดูกระดูก โดยเราจะจ้องมอง หรือเพ่งเล็งดูกระดูกส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ในขณะที่เรากำหนดพิจารณาในอาการ 32 ตั้งแต่ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น ถ้าหากในขณะที่เราพิจารณาอยู่นั้น จิตของเราทำท่าจะสงบเป็นสมาธิอยู่ในอาการใด เราก็ปล่อยให้มันสงบนิ่งอยู่ในอาการนั้น อย่าไปฝืน ฝืนเฉพาะที่มันจะส่ายออกไปข้างนอก ไปหาเรื่องอื่นซึ่งไม่ใช่หน้าที่ ในเมื่อเรานึกถึงในอาการใดอาการหนึ่ง ก็ปล่อยให้มันสงบนิ่งอยู่อย่างนั้น แล้วก็เพ่งเล็งจดจ้องอยู่ที่ตรงนั้น จนกว่ามันจะมองเห็นนิมิตผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน ถ้าหากว่าจิตมันจดจ้องเพ่งเล็งมองดูอยู่อย่างนั้น เราก็ปล่อยให้มันดูอยู่อย่างนั้นไปก่อน ในเมื่อจิตมีกำลังกล้าพอสมควรแล้ว จิตมันก็จะปรุงแต่งความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราจ้องมองดูอยู่นั้นให้เป็นไปต่างๆ ตามหลักเกณฑ์แห่งของที่เป็นสิ่งปฏิกูลน่าเกลียด ตามที่เราได้พิจารณาไว้แต่เบื้องต้น อันนี้เป็นวิธีการเจริญกายคตาสติ การพิจารณาธาตุวัฏฐาน ท่านแนะนำให้กำหนดรู้ว่าธาตุแท้ในโลกนี้มีอยู่สี่ธาตุด้วยกัน คือปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วายโยธาตุลม พิจารณาร่างกายให้เห็นว่าเป็นธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ ไม่มีคน ไม่มีสัตว์ คนสัตว์เป็นเพียงสมมุติบัญญัติเรียกเอาเท่านั้น ในเมื่อร่างกายทั้งหมดนี้สลายลงไปแล้ว ก็จะกลายเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ เข้าไปสู่ธาตุแท้ซึ่งมีอยู่ดั้งเดิม ในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันยังประชุมพร้อมกันอยู่ตราบใด ยังไม่แตกสลายตราบใด ปฏิสนธิวิญญาณเข้ามายึดครอง ซึ่งเราเรียกว่าจิต มายึดมั่นถือมั่นเป็นตนของตน เป็นเราของเขา ยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหาอุปทาน เราก็รู้สึกว่ามีตัวมีตน เป็นคนเป็นสัตว์ แต่ที่แท้ก็เป็นเพียงสมมุติบัญญัติ สิ่งที่เป็นคนเป็นสัตว์ก็เป็นไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น อย่างดีก็ไม่เกิน100 ปี ในเมื่อร่างกายทั้งสิ้นได้แตกสลายลงไปแล้ว มันก็จะกลับกลายเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ ตามเดิม การพิจารณาพระไตรลักษณ์ในขั้นสมถะนั้น เราดูความจริงของร่างกาย ในแง่ความเป็นจริง คือเป็นของปฏิกูล หรือเป็นธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ เราดูความจริงของวัตถุ คือกายที่มีอยู่ เป็นแต่เพียงดูให้รู้จักว่า สิ่งนี้คืออันนี้เท่านั้น แต่ในภูมิแห่งขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้น เราดูความเปลี่ยนแปลง ความยักย้าย ความไม่คงทน ความไม่เป็นไปตามความปรารถนาของร่างกาย เพราะฉะนั้นพึงทำความเข้าใจว่า การพิจารณาสภาวธรรม ในขั้นวิปัสสนากรรมฐานนั้น นักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านสอนให้พิจารณาดูความเปลี่ยนแปลงของสภาวธรรม คือร่างกายอันนี้ ตั้งแต่แรกเกิดมาจนกระทั่งเติบโตขึ้น แล้วก็ค่อยเจริญลง เปลี่ยนไปเป็นความชรา ความเจ็บ ความตาย จนกระทั่งแตกสลายในที่สุด ไม่มีอะไรเหลือ ส่วนการพิจารณาดูเวทนาก็เหมือนกัน เวทนาที่เป็นสุขนั้น ทุกๆคนก็ชอบ พอใจ แต่เวทนาที่เป็นทุกข์เหลือทนนั้น ทุกคนไม่ชอบ แต่ทั้งสุขทั้งทุกข์นี่แหละ ย่อมเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เช่น อย่างความสุขเกิดขึ้นแล้ว ดำรงอยู่เพียงครู่หนึ่ง ยังไม่จุใจผู้ที่เสวยความสุข แต่แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นอื่น คือมีความทุกข์เกิดขึ้นมาแทน อาการความเปลี่ยนแปลงของความสุขและความทุกข์ และความเป็นกลางๆของเวทนานั้น ล้วนแต่แสดงถึงความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ของสภาวธรรมส่วนหนึ่ง การพิจารณาสัญญาก็เหมือนกัน สัญญาความจำได้หมายรู้ในสิ่งต่างๆ จำได้แล้วก็หลงลืมไป ความหลงความลืม หรือความเปลี่ยนแปลงของความทรงจำนั้น มันก็อยู่ในลักษณะของพระไตรลักษณ์ ในเมื่อนักปฏิบัติมาพิจารณารูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่เป็นไปตามความปรารถนา และไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ไม่มีอะไรอยู่ใต้อำนาจบังคับบัญชา แล้วก็มากำหนดจิตรู้อยู่ที่จิต พยายามกำหนดดูความเกิดดับของอารมณ์ภายในจิต สิ่งใดเกิดขึ้นมา ก็กำหนดรู้ สิ่งใดดับไปก็กำหนดรู้ พร้อมๆกันนั้นก็เอาพระไตรลักษณ์สะกดตามไป คือสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏแล้วก็ดับไป ล้วนแต่สอดแสดงลักษณะแห่งความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งนั้น กำหนดจดจ้องดูอยู่ จนกว่าจิตจะสงบตั้งมั่น เป็นสมาธิอีกครั้งหนึ่ง ในเมื่อจิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ บางทีอยู่ในระดับแห่งอุปจารสมาธิ จิตก็ปราศจากความน้อมนึกแล้ว แล้วก็จะปฏิวัติไปสู่การรู้ การเห็น การค้นคว้า การพิจารณาโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ความรู้ ความผุดรู้ ผุดเห็น หรือจิตพิจารณาสภาวธรรม ซึ่งเป็นไปโดยอัตโนมัติ ท่านเรียกว่าปริยัติบังเกิดขึ้นภายใน การพิจารณาสภาวธรรม ถ้าเราไม่เอาสิ่งที่ท่านกล่าวไว้ในคัมภีร์มาเป็นเครื่องพิจารณา หรือถ้าเราไม่มีเวลา ไม่มีภูมิความรู้ที่จะเอาภูมิของมหาสติปัฏฐานสี่หรือกายคตาสติมาพิจารณา เราจะเอาสิ่งอื่นมาพิจารณา จะขัดกับแนวปฏิบัติไหม สภาวธรรมคือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ ตั้งแต่อณูปรมาณู หรือมวลสารที่เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โต จนหาประมาณมิได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น คือธรรมะด้านสภาวธรรม เรามีกายกับใจ กายกับใจเป็นสภาวธรรม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นสภาวธรรม สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ก็เป็นสภาวธรรม โดยที่สุดแม้ว่าใจผู้รู้ก็เป็นสภาวธรรม สถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ประสบอยู่ทุกลมหายใจ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แม้แต่วิชาความรู้ที่เราเรียนมา จะเป็นแขนงไหน ศาสตร์ไหน สิ่งเหล่านั้นก็คือสภาวธรรม สิ่งที่เป็นสภาวธรรมนั้น หมายถึงสิ่งที่มีอยู่ เป็นอยู่ ดังที่ปรากฏให้เรารู้เห็นอยู่นี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวธรรม สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ นักปฏิบัติธรรม นักศึกษาธรรม เอาใจมารู้กับสิ่งเหล่านี้ ทำสติกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เราก็ได้ชื่อว่า ได้มีการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา อยากจะตีความหมายแห่งสภาวธรรมให้มันก็กว้างออกไป เพื่อเราจะได้มีทางปฏิบัติธรรมให้กว้างขวางออกไป ยิ่งกว่าที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา เข้าใจว่า สิ่งใดที่เราสามารถรู้ด้วยจิต หรือสิ่งใดที่เราสัมผัสด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เข้าใจว่าเป็นอารมณ์ เป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็น่าจะเอามาเป็นอารมณ์ปฏิบัติกรรมฐานได้ ถ้าใครสักท่านหนึ่งอาจถามว่า ข้าพเจ้าเรียนมาทางหมอ มีความรู้ทางแพทย์ จะเอาวิชาการแพทย์เป็นอารมณ์ภาวนากรรมฐาน ไม่ต้องภาวนาพุทโธ หรือยุบหนอพองหนอ จะใช้ได้ไหม คำตอบก็คือว่าได้ ทำไมจึงได้ เพราะวิชาหมอ หรือวิชาแพทย์ที่เราเรียนมานั้น มันผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ในเมื่อความรู้อันใด ที่ผ่านเข้ามาทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ กายใจเป็นสภาวธรรม สิ่งที่กายรู้ ใจรู้ สัมผัสรู้ มันก็เป็นสภาวธรรม มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องวิตก เอามาเป็นอารมณ์ ปฏิบัติกรรมฐานได้ แม้ว่าใครจะเรียนมาในศาสตร์ไหนอย่างไรก็ตาม จะเป็นวิทยาศาสตร์ แพทยศาสตร์ นิติศาสตร์ หรือศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ เรานึกวิตกเอาหัวข้อวิชาการที่เราเรียนมานั้น มาเป็นเครื่องพิจารณาของจิต ซึ่งมันเป็นวิชาที่เราเรียนมา รู้มาก่อนแล้ว มันคล่องตัวง่ายดี เช่น เราอาจจะนึกว่าวิชาแพทย์คืออะไร และมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเราอย่างไร เวลาเราจะรักษาคนไข้จะรักษาอย่างไร วางแผนไปอย่างไร ในทำนองนี้ ซึ่งเรายกเป็นหัวข้อขึ้นมา ตั้งเป็นปัญหาแล้วก็คิด คิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะ คิดจนกระทั่งจิตของเรามันสงบ เพราะการคิดอันนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ เราบริกรรมภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ พุทโธก็ความคิดเหมือนกัน ยุบหนอพองหนอก็ความคิดเหมือนกัน สัมมาอรหังก็ความคิดเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะเอาเรื่องความคิดที่เราเรียนมานี้ เอาวิชาที่เราเรียนมาทุกอย่าง มาเป็นความคิด มันก็เป็นความคิด ในเมื่อสิ่งนั้นเป็นความคิด สิ่งนั้นก็เป็นเครื่องรู้ของจิต เครื่องระลึกของสติ ทำไมเราจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานไม่ได้ บางท่านอาจจะสงสัยว่า สิ่งเหล่านั้นไม่มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่เลย แล้วเราจะเอาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้อย่างไร มีหลักฐานที่พึงกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก คนถากไม้นั่งถากไม้อยู่ เอาการถากไม้เป็นอารมณ์พิจารณาพระกรรมฐาน พิจารณาได้สำเร็จแล้วเป็นพระอรหันต์ คนปั้นหม้อเอาการปั้นหม้อเป็นอารมณ์พิจารณากรรมฐาน เสร็จแล้วปลงปัญญาลงสู่พระไตรลักษณ์ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ คนทอหูกนั่งทอหูกอยู่ พิจารณาการทอหูกเทียบกับชีวิตของเรา ที่หดสั้นเข้าไปทุกที ปลงปัญญาลงสู่พระไตรลักษณ์เป็นพระอรหันต์ การถากไม้การปั้นหม้อการทอหูกเป็นอารมณ์กรรมฐาน ทำให้ผู้ปฏิบัติพิจารณาได้สำเร็จพระอรหันต์ฉันใด แม้วิชาความรู้ที่เราเรียนมาทุกสาขาวิชา เราเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐาน ก็ย่อมสำเร็จมรรคผลนิพพานได้เหมือนกัน เพราะสิ่งนั้นเป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ ไม่ว่าท่านคิดอะไร ทำสติสัมปชัญญะให้มันรู้ชัด ในสิ่งที่ท่านคิดนั้น ในเมื่อท่านทำฝึกหัดบ่อยๆทำให้มากๆพลังของจิตในทางสติสัมปชัญญะ จะเพิ่มมากขึ้นทุกที ในเมื่อจิตมีสติสัมปชัญญะ เป็นเจตสิกบรรจุอยู่ในจิต จิตก็สามารถ ที่จะสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ เป็นสมาธิแบบที่มีวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา หลักการนี้เราอาจใช้เวลานั่งสมาธิบ้างเดินจงกรมบ้าง หรือนอนกำหนดจิตพิจารณาบ้าง ก่อนจะจากกันในคลิปนี้นะครับ ขอแค่เรามีใจรู้ทันในสิ่งที่คิดที่พูดและทำ ไม่จำเป็นต้องท่องคัมภีร์ ไม่ต้องนั่งหลับตาภาวนาเป็นชั่วโมง แค่เราหัดมองชีวิตให้ลึกขึ้น มองทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราให้เป็นบทเรียน แค่นี้ก็เรียกว่าเดินอยู่บนทางธรรมแล้วครับ ธรรมะไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่โต แค่เรามองเห็นธรรมะจากเรื่องเล็กๆรอบตัวเรา ทุกวันทุกลมหายใจ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะฝึกใจได้แล้วครับ ธรรมะที่ผมได้นำมาอ่านให้ฟังในคลิปนี้ ผมอยากจะให้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเริ่มหันกลับมาเข้าใจตัวเอง ให้ทุกท่านเริ่มต้นเข้าใจตนเองมากๆขึ้นในทุกๆวันครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ